สวัสดีค่ะ ผักตอนนี้นะคะที่ได้นำดินที่หมักใส่ กระบะเอาไว้นะคะทำคลิปให้ชมไปนะคะ ตอนนี้ก็ได้นำ เอามาปลูกนำมาปลูกผัก เป็นต้นกล้าผักเคลนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในเข่งแบบนี้ค่ะ เพื่อรอต้นกล้ามาลงปลูก ตอนนี้ก็เอาพริกลงปลูกไปบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะพริกพริกจินดานะคะสำหรับพริกจินดาก็เพาะเมล็ดเองนะคะ เราก็นำเอามาปลูกไว้ ในเข่ง ดินก็ทำคลิปให้ชมไปหลายคลิปแล้วนะคะ คลิปที่ผ่านมาก็ไม่ได้ลงวิธีผสม แต่ก็เคยทำให้ชมหลายคลิป นี่นะคะ ต้นไม้ที่ได้ใช้น้ำหมักนะคะ น้ำหมักปลาราดรถไป ก็จะใช้ ประมาณนะคะสามวันหรือห้าวัน เราก็จะนำเอามาลดครั้งหนึ่งเป็นประจำเลยนะคะ ใช้เป็นประจำสำหรับน้ำหมักปลา พืชผักการเจริญเติบโตก็ค่อนข้างจะดี อากาศฤดูนี้จะเป็นฤดูร้อน ต้นผักก็จะโตช้าสักหน่อยหนึ่ง นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีมะเขือเทศ ได้เอาต้นหมากออกไปแล้วนะคะ ย้ายออกไปอยู่ด้านข้างหน้านะคะ ตรงนี้เมื่อก่อนจะมีต้นหมาก นี่ก็ไม่มีแล้ว ย้ายออกไป ผักสวนครัวปลูกไว้เล็กๆน้อยๆก็พอได้เก็บกิน ต้นหอม ต้นหอมก็ย้ายลงมาปลูกใส่ไว้ในห่วงยางแบบนี้ค่ะ ล้อยาง ล้อรถยนต์นะคะนำมาผสมดินแล้วก็ใส่ลงไป มะเขือเทศเนี่ยค่ะ ดินก็ เมื่อหมักได้ที่นะคะ เราก็นำมาปลูกผักได้เลย ในดินก็จะมีปุ๋ยอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ก็เป็นใบกะเพราแดง พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูสวนนั่นเองนะคะ ก็ปลูกเอาไว้ มะเขือเทศ มะละกอ พามาชมดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ ดอกเชียงใหม่ อากาศตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงนะคะ ดอกเชียงใหม่ก็จะบานแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เมื่อก่อนตอนปลูกนะคะ สีเหลืองจะมากกว่าสีชมพูหรือสีบานเย็นนะคะ ตอนนี้สีบานเย็น มีจำนวนมากกว่าสีเหลืองไปแล้วค่ะ ออกดอกสวยงามมากเลย ใบกะเพราก็ปลูกไว้ ผสมผสานกันไป พริก นี่นะคะ ต้น หมากย้ายมาไว้ตรงนี้เพื่อไว้เป็นร่ม ทางด้านนี้ก็มีผักเสี้ยน แล้วก็ มีดอกเชียงใหม่ใส่กระถางเอาไว้ กำลัง ออกดอกบานเลยค่ะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง เดี๋ยวจะพาไปชมแตงโมด้วยนะคะ แตงโมที่ปลูกเอาไว้ตอนนี้ก็เริ่มเจาะลูกแล้ว แผงผักกาดมีมะระ ค่ะมะระก็ติดลูกดีมาก ผักกาด แตงโม แตงโมกำลังจ่อลูกเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปชมใกล้ๆนะคะ ลูกแตงโม ตอนนี้ก็ทำค้างขึ้นไปให้เขาเลื้อยขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นผักเสี้ยนฝรั่ง ก็มีคนทักว่าทำไมต้องทำค้างขึ้นไป แตงโมเขาก็ลูกใหญ่ เดี๋ยวก็จะใช้ วัสดุนะคะมาห่อ เพื่อรับน้ำหนักลูกแตงโมเนี่ยค่ะ ลูกของเขา ถ้าหากเราปล่อยก็เขาก็จะไป อยู่กับผักกาดนะคะ เราก็เลยเอาไม้ปักขึ้นมา เขาก็เลื้อยขึ้นไป นี่ค่ะ จ่อลูกก็มีหลายลูกอยู่เหมือนกัน ลูกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ลองดูกันว่าปลูกแล้วจะ ลูกจะใหญ่แค่ไหนนะคะ สำหรับแตงโม นี่ก็เป็นเห็ด ตรงนี้เคยเป็นต้นมะม่วงนะคะ ตัดออกไปเขาก็จะเกิดเห็ดแบบนี้เป็นประจำ กินได้นะคะ สำหรับเห็ดนะคะ ผักกาด ผักกาดก็เริ่มถอนไปกิน นี่ค่ะ เก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ พืชผัก นี่ก็เป็นพริกขี้หนูสวน ที่ปลูกเอาไว้ สิบต้นนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นมาให้เห็นแบบนี้แล้วค่ะ ปลูก ทดลองเอามาปลูกใส่ร่มไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ปรุงดิน เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อย เพราะในดินเราจะมีปุ๋ยที่เราหมักเอาไว้อยู่แล้ว แล้วก็พอเขาได้เวลานะคะ เราก็จะเอา ขี้วัวนะคะ มูลสัตว์อะไรก็ได้ที่มีนะคะ มาใส่ เพื่อเพิ่มปุ๋ยให้เขาไปอีก ทั้งตรงนี้ก็ย้ายเอาต้นไม้ที่อยู่บนข้างด้านบนลงมาปลูกใส่รองไว้แบบนี้ค่ะ ต้นไม้ก็เอามารวมไว้ให้เป็นระเบียบ เพราะตอนแรกเขาก็จะอยู่ ด้านบนนี้จำนวนหลายต้น แล้วก็ปลูกไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยจัดใหม่นะคะ ตรงนี้ก็จัดให้ ต้นไม้แต่ละต้น ถ้าร่มแบบนี้เขาก็จะชอบมากเลยค่ะ ต้นนี้ก็ค่อนข้างจะงาม แล้วก็แตกหน่อขึ้นมาแบบนี้ พอทำหลังคาให้นะคะ เขาก็ งามดี ตอนแรกไม่มีสแลมมาขึงนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ประเภทของต้นไม้ประดับเขาก็ชอบที่มีร่มลำไรแบบนี้นะคะ เขาจะได้งาม แปลงนี้นะคะก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นมาแบบนี้สำหรับคะน้าที่นำมาปลูก ก็อาจจะมีแมลงมารบกวนบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี เดี๋ยวพาไปชมต้น กระเทียมใกล้ๆนะคะ เพราะว่า ตอนนี้กระเทียมก็เริ่มจะแก่ เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้นำไปปลูกใหม่ ไปปลูกลงแปลง ก็อาจจะได้เต็มแปลงเลยนะคะ เพราะว่าเราได้เอาไว้ทำต้นพันธุ์ ไม่ได้เก็บเอาไปกินเลยค่ะ นี่ค่ะ จะได้เต็มแปลงปลูก มาชมแปลงนี้กันบ้างนะคะ แปลงนี้ เคยทำคลิปให้ชมไปวิธีหมักดินโดยใช้ต้นกล้วย ตอนนี้ก็กลายเป็นดินไปแล้ว แล้วก็เลยนำเอาผักเคล มาลงปลูก ผักคะน้าเก็บกินไปหมด แล้วก็เลยนำเอาผักเคลมาลงปลูก ดินก็จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ต้นกล้วยมาหมัก แล้วก็ใช้ ปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบ มาเป็นส่วนผสมหมักลงไป นี่ก็เป็นดอกบัวนะคะ ดอกบัวตอนนี้ก็ออกดอกสวยงามมาก มาชมแตงกันนะคะ แตงที่ใช้น้ำหมักปลาราดรสเป็นประจำ ก็กำลังออกดอกติดดอกแบบนี้ อีกไม่นานก็คงได้เห็นลูก แต่ว่าแตงฤดูนี้ค่อนข้างจะ อากาศร้อนเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็พามาชม ผักหน้าบ้านนะคะ ที่ได้ใช้น้ำหมักเป็นประจำ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ